สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้วันจะพาทุกคนมาฝึกพูดภาษาพม่าด้วยกันต่อค่ะ วันนี้จะพามาฝึกคำสั้นๆ ง่ายๆ ใช้ได้บ่อยและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะ จะสามารถนำไปพูดได้ทันทีเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฝึกด้านในกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ วันจะสมมุติให้คนที่พูดเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นคำลงท้ายวันก็เลยจะใช้ค่ะกับคะนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ เราสามารถใช้ประโยคเดียวกันพูดได้เลยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนคำลงท้ายเป็นครับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกคำแรกกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ กินข้าวหรือยังคะ ซาปีบีลา ซาแปลว่ากิน ปีบีเสร็จแล้วนะคะ ลา แปลว่าไหม ในประโยคนี้นะคะ ถ้าเราแปลตรงตัวจะไม่ได้ความหมาย ซาปีบีลา ตรงกับภาษาไทยว่ากินข้าวหรือยังคะ ต่อมานะคะ เราก็จะตอบว่ากินแล้วค่ะ เขาถามซาปีบีลา ถามซาปีบี เราก็ตอบซาปีบี ซาปีบี กินแล้วค่ะ ยังไม่กินค่ะ คำว่าไม่กินนะคะ มาซาบู มาซาบู พอภาษาไทยเราอยากจะพูดว่ายังไม่กิน เราก็เอาคำว่ายังนะคะ ตรงกับคำว่าเตนะ มาซาเตบู มาซาเตบู แปลว่ายังไม่กินค่ะ การวางก็จะไม่เหมือนกับภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวเราต้องสังเกตและฝึกพูดบ่อยๆนะคะ ต่อมาคำว่ากินข้าวที่ไหนคะ แบมาซาแล แบมาจุดจุดจุดแลนะคะ แปลว่าที่ไหน ซาแปลว่ากิน แบมาซาแล กินข้าวที่ไหนคะ ถ้าเราอยากตอบว่ากินที่บ้าน คำว่าที่บ้านต้องพูดว่าเองมา เองแปลว่าบ้าน มาแปลว่าที่ ภาษาไทยพูดว่าที่บ้าน ภาษาพม่าจะต้องวางสลับกันนะคะ ที่บ้านพูดว่าเองมา กินที่บ้าน เองมาซาเด เองมาซาเด ต่อมานะคะ กินที่ร้าน ที่ร้านภาษาพม่าพูดว่าสายมา สายแปลว่าร้าน มาแปลว่าที่ ที่ร้าน สายมา กินที่ร้าน สายมาซาเด สายมาซาเด คำต่อมานะคะ หิวข้าวไหมคะ ใบสาลา ใบ แปลว่าท้องนะคะ สา สา แปลว่าหิว ลา แปลว่าไม้ ใบสาลา ใบสาลา แปลว่าหิวข้าวไหมคะ หิวค่ะ ใบสาแด ใบสาแด ไม่หิวค่ะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ วางให้ถูกนะ ใบมะซาบู ใบมะซาบู ไม่หิวค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ หิวนิดหน่อยค่ะ คำว่านิดหน่อยตรงกับภาษาพม่าว่า แน่แน่ แน่แน่ แปลว่านิดหน่อย หิวนิดหน่อยค่ะ ใบเนเนซาแด ใบเนเนซาแด หิวมากค่ะ คำว่ามากในภาษาพม่าจะออกเสียงว่าอายัน อายัน แปลว่า มาก หิวมากค่ะ ใบอายันซาแด ใบอายันซาแด ประโยคต่อมานะคะ ยังไม่หิวค่ะ เราก็เอาคำว่ายังนะคะ ซึ่งตรงกับภาษาพม่าว่าเต มาใส่แบบนี้เลยนะคะ ต้องระวังนะคะ บางทีเราจะเผลอใส่สลับกัน เดี๋ยวเราฝึกพูดบ่อยๆก็จะพูดได้ค่ะ ยังไม่หิวค่ะ พูดแบบนี้ ใบมาซาเตบู ใบมาซาเตบู ยังไม่ค่อยหิวค่ะ คราวนี้เราก็จะเพิ่มคำศัพท์คำว่าค่อยนะคะ ค่อยตรงกับภาษาพม่าว่า เตก เตก เวลาเรียงประโยคนะคะ เรียงแบบนี้นะ ใบเตกมาซาเตบู ใบเตกมาซาเตบู ยังไม่ค่อยหิวค่ะ ประโยคต่อมานะคะ กินอะไรสักอย่างไหมคะ ตะคุคุซามลา ตะคุคุซามลา ตะคุคุ ตะคุคุ แปลว่าหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งอย่างค่ะ ซาแปลว่ากิน มลา แปลว่า จะจุดจุดจุดไหม จะจุดจุดจุดไหมนะคะ ตะคุคุซามลา จะกินอะไรสักอย่างไหมคะ ก็ได้ หรือเราจะพูดสั้นๆนะคะ ตัดจะทิ้งนะ ตัดจะทิ้ง กินอะไรสักอย่างไหมคะ เวลาเราตอบนะคะ ถ้าเขาถามมาลา ถ้าเขาถามมาลา เราจะต้องตอบแม่ เราจะต้องตอบแม่ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ เขาถามว่าซามาลา ซามาลา เวลาเราตอบเราต้องตอบว่า ซาแม ซาแม จะกินค่ะ ต่อมานะคะ ตะคุคุเต้ามาลา ตะคุคุแปลว่าหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งอย่าง เต้า เต้า แปลว่าดื่มนะคะ ตะคุคุเต้ามาลา จะดื่มอะไรสักอย่างไหมคะ เขาถามว่าเต้ามาลา เราจะต้องตอบว่า เต้าแม่ เต้าแม่ แม่ตัวนี้ แม่ตัวนี้แปลว่าจะ คนไทยเราเอาคำว่าจะไว้ข้างหน้าคือ จะกิน จะดื่ม ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาพม่าค่ะ เขาจะเอาคำว่าจะไว้ข้างหลังนะคะ ซาแม่ จะกินนะคะ เต้าแม่ จะดื่ม แบบนี้ค่ะ ประโยคที่พูดบ่อยกันอีกหนึ่งประโยคนะคะ นั่นก็คือ ไม่อยากกินค่ะ มาซาชินบู มาซาบู มาซาบู แปลว่าไม่กินนะคะ มาซาชินบู มาซาชินบู นะ เติมคำว่าชินเข้าไปนะคะ แปลว่าไม่อยากกินค่ะ ถ้าเราอยากพูดว่าอยากกินนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้เรียนมาแล้วคำว่านิดหน่อยก็คือ แน่แน่ แน่แน่ อยากกินนิดหน่อยค่ะ แน่แน่ซาชินแด ซาชินแด แปลว่าอยากกิน อยากกินนิดหน่อยจะพูดว่า แน่แน่ซาชินแด แน่แน่ซาชินแด ไม่อยากดื่มค่ะ มาเต้าชินบู มาเต้าชินบู อยากดื่มนิดหน่อยค่ะ แน่แน่เต้าชินแด แน่แน่แปลว่านิดหน่อย เต้าชินแด เต้าชินแด แปลว่า อยากดื่ม อยากดื่มนิดหน่อยค่ะ แน่แน่เต้าชินแด แน่แน่เต้าชินแด ต่อมานะคะ อันนี้ชอบไหมคะ ดีหาใจลา ดีหาใจลา คราวนี้ถ้าเราอยากตอบว่าชอบค่ะ เขาถามใจลา เราก็ตอบใจแด ใจแด แปลว่าชอบค่ะ ชอบมากค่ะ คำว่ามากนะคะ ก็คือคำว่าอายัน อายัน แปลว่ามาก ชอบมากค่ะ ก็เลยพูดว่า อายันใจแด อายันใจแด ต่อมานะคะ อันนี้อร่อยไหมคะ อันนี้ในภาษาพม่าจะพูดว่าดีฮา ดีฮา อร่อย ซาโลกองแด ซาโลกองแด แต่เวลาเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามค่ะ เราก็ใส่ลาไว้ท้ายประโยคแทนคำว่าแดนะคะ ลาที่แปลว่าไหม ซาโลกองลา ซาโลกองลา อันนี้อร่อยไหมคะ ถ้าเราอยากตอบว่าอร่อยค่ะ ซาโลกองแด ซาโลกองแด ไม่อร่อยค่ะ ต้องวางแบบนี้นะคะ ซาโลมะกองบู ซาโลมะกองบู ประโยคต่อมาค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ คำว่าค่อยๆในภาษาพม่าก็คือ เพเพ เพเพ นะคะ หรือว่าเบาๆนั่นเองนะ เปลี่ยน เปลี่ยน แปลว่ากลับค่ะ เพเพ เปลี่ยนเนาะ เพเพ เปลี่ยนเนาะ ค่อยๆกลับนะคะ หรือคนไทยเราชอบพูดเป็นประจำเลยก็คือ กลับดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ โฮเกะชิน โฮเกะชิน ผู้ชายนะคะ ให้พูดว่า โฮเกะคัมยะ โฮเกะคัมยะ และสุดท้ายค่ะ เวลาเราจะจากกันนะคะ เราก็พูดว่า ตาตา ตาตา แปลว่าลาก่อนค่ะ ที่จบไปแล้วนั้นนะคะ เป็นเพียงเนื้อหาบางส่วนของในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นค่ะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าขอเพียงแค่เรารู้ให้ได้ก่อนว่าต้องพูดภาษาพม่ายังไง แล้วเราก็ฝึกพูดตาม ภาษาพม่าของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะไปหาความรู้เหล่านี้ได้ที่ไหน เราจะคอยถามเพื่อนพม่าตลอดไปก็ไม่ใช่นะคะ และเราเนี่ยจะดูคลิปใน YouTube เนี่ยมันก็ไม่ได้ละเอียดหรือเรียงแบบเรียบร้อยให้เราฝึกถูกไหมคะ เพราะคลิปใน YouTube เนี่ยมันเป็นคลิปสั้นๆเองนะคะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องฝึกหรือเป็นขั้นตอนยังไงนะคะ วันก็ได้รวบรวมเนื้อหานะ ทั้งหมด สี่สิบห้า สถานการณ์เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ฝึกอยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ นอกจากที่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีคำศัพท์นะคะ วันก็ได้ใส่โครงสร้างภาษาพม่าให้ด้วย หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเริ่มฝึกคำศัพท์ก่อนอะฝึกคำศัพท์เสร็จนะคะ เราก็เข้าไปดูโครงสร้างว่าใช้ยังไงนะคะ ก็ใช้ตามฝึกพูดตามได้เลยนะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ยังอ่านภาษาพม่าไม่ได้ก็ฝึกอ่านตามได้นะคะ เพราะว่าได้เขียน ภาษาไทยเป็นคำอ่านเอาไว้ให้แล้วค่ะ ในเล่มนี้นะก็จะมีสีสันสวยงามด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้นะคะ การที่เรามีสีในการฝึกภาษาเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งให้เราเนี่ยจำได้ดีนะคะ และนอกจากนี้นะวันก็ได้ใส่สีเอาไว้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจหรือเรียนหนังสือเล่มนี้ได้ด้วยตนเอง หมายความว่าทุกคนก็ดูที่สีนะคะว่าสีม่วงเนี่ยคำนี้ทั้งคำเนี่ยพูดภาษาพม่าอย่างไร ภาษาไทยแปลว่าอย่างไรนะคะ เราก็เทียบสีกับคำแปลได้เลยนะคะ เราก็จะเข้าใจและเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะเล่มนี้นะคะ ขอบอกเลยว่ามันเกิดจากปัญหาที่วันเคยเจอมาตลอดนะว่าเราอยากพูดภาษาพม่าได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่รู้ว่าจะฝึกยังไงนะคะ จะไปหาเนื้อหาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะคะ วันก็ได้รวบรวมมาอยู่ในเล่มนี้แล้วนะ เหมาะกับการฝึกในชีวิตประจำวันนะ และประโยคเหล่านี้แหละ เพื่อนๆยังไงก็ต้องเจอนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เล่มนี้เนี่ยมันเป็นคู่มือนะคะ หรือเป็นทางลัดเนี่ยให้เราฝึกภาษาพม่าได้เก่งขึ้นและเร็วขึ้นค่ะใครที่สนใจนะคะ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด ครูวันค่ะ หรือขอดูตัวอย่างด้านในได้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ทักขอราคาพิเศษด้วยนะคะ ที่ ไลน์ แอด ครูวันค่ะ ส่วนในคลิปหน้านะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดภาษาพม่าด้วยกันต่อค่ะ เพราะเราจะเก่งภาษาพม่าไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ตาตา